คลิปอันนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะ เอามาประกอบ กับ บทความที่เขียนใน เฟซ The Technical Man นะครับ ตำแหน่งของคลื่นค่อนข้างสำคัญ นะครับ ซึ่งก็ มันทำให้เรารู้ว่า เราจะลงทุนหุ้นตัวนี้ ในลักษณะ timing แบบใดนะครับ คือเรื่องเทคนิคเนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องราคา มันคือเรื่องราคาและแล้วก็เวลาด้วย นะครับ มาดูกันครับ ตำแหน่งของคลื่นทำให้เรารู้จะลงทุน หุ้นตัวนี้ แบบไหนนะครับตัวที่1 Beauty ท่านผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับ ตรงนี้เนี่ย เราเห็นอย่างนี้ปุ๊บผมจะสันนิษฐานก่อนเลยว่าลักษณะแบบนี้คลื่น3มีคลื่น1ก่อนหน้า นะครับ ตรงนี้อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งจริงๆเดี๋ยวอธิบายแล้วจะยาวเอาเป็นว่า รู้ตำแหน่งก่อนนี่คือลักษณะของคลื่น5ครับ1ย่อย2ย่อย3ย่อย4ย่อย5ย่อยของ5รู้แล้วครับว่าตัวนี้มีแรงพุ่ง แต่การทำนิวไฮไม่เสถียรแน่ นะครับนิวไฮไปแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะวกลงมา จบจนกระทั่งมีคลื่นปรับฐานขนาดใหญ่ ถึงค่อยไปเล่นรอบใหม่ นั้นอย่าง Beauty เนี่ยผมวางตำแหน่งสำหรับ short term สถานเดียว นะครับมองจุดกลับตัวกลุ่มก้อน candlestick อาจจะใช้กลุ่มก้อน candlestick สัก 3-4 วันพอนะครับในการพิจารณา มาดูคามาดตำแหน่งของ คลื่นตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง นี่ครับ ในอดีต นะครับมีคลื่นโผล่ขึ้นมา ตัดตอนตรงแนวนี้ครับนี่คือคลื่น1คลื่น2คลื่น3คลื่น4กำลังเล่นคลื่น5 Beauty เมื่อกี้5ย่อยของ5นะครับอันนี้ กำลัง5แสดงว่ามีโอกาสถือครองหุ้นในจำนวนวันได้นานกว่า Beauty เพราะมันยังต้องแสดง5ขึ้นไปอีกระยะเวลาหนึ่ง นะครับมาดูตัวที่3 MFEC นี่ครับ นี่คือจบไป1รอบแล้ว โทษครับนี่คือจบไป1รอบแล้ว ขาลงก็จบไป1รอบนี่กำลังจะเล่นเป็น ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ภาษากราฟในเรื่องคลื่นบอกว่า กำลังเล่นมีโอกาสกำลังจะเล่นเป็นขาขึ้นรอบใหม่คลื่นหนึ่ง แสดงว่าถือครองหุ้นได้ ค่อนข้างนานทีเดียวครับ แล้วเราก็ mark จุด stop loss ด้วย indicator ไปแต่แบบนี้ครับอ่านปุ๊บรู้เลยครับว่า โอ้ระยะการถือหุ้นระยะการปรับขึ้น นาน นานใช้ได้เลยครับนะครับ เนี่ยครับคือ คลิปประกอบในเรื่องของคลื่นทำให้รู้ว่าตัวไหนพิจารณา อย่างละเอียด จริงๆก็ตัวไหนพิจารณาว่าเป็นตัวที่ถือได้ สั้น ได้ปานกลางหรือถือได้ยาว นะครับ นี่ก็เป็น คลิปประกอบ ของเรื่องเกี่ยวกับ ตำแหน่งของหุ้นด้วยการมองเรื่องคลื่นครับ สวัสดีครับ